สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เมื่อนี้ส พาโชคสิพาพี่พาน้องไปที่ อีสานใต้ครับ ไปที่หลักกิโลครับว่าเมื่อนี้มีหยังเกิดขึ้นแน่ที่นั่นครับ ซึ่งขณะนี้ทีมงานอีสานใต้อ่อนซ่อนทินอีสานอ้ายพองพองก็อยู่ที่นั่นครับ เอาพี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับ เดี๋ยวไปฟังไปเบิ่งน้ำกันว่าเมื่อนี้ มีหยังเกิดขึ้นที่หลักกิโลครับพี่น้องครับ ตามส พาโชคมาครับ
วันนี้ก็เป็นวันพระนะครับ วันพระน่าจะเป็นวันพระใหญ่ ใช่ไหม วันนี้วันนี้สิบห้าค่ำหรือแปดค่ำ ฮะ นะคุณยาย ยายยายวันนี้แปดค่ำหรือสิบห้าค่ำ อ๋อแปดค่ำ ขึ้นข้างขึ้นและข้างแรม ฮะข้างขึ้นและข้างแรม ข้างแรมเนาะ ข้างแรมข้างแรม ฮะ โน่น เดี๋ยวรอดูพระธุดงค์ ไม่รู้ท่านเดินทางมา มาทำอะไรแบบไหนเห็นชี้ชี้อยู่ เดี๋ยวค่อยไปถามท่านนะครับโอ้เดินไปซะเนาะ ต้องเดินไปซะเนาะเดินไปซะเนาะเดี๋ยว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 หลวงพ่อ ก็เป็นวันพระวันนี้แปดค่ำนะครับผมยังมี นะครับนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับเดินทางกันมาอย่างคับคั่งหนาตาเหมือนเดิมนะครับ ครับ ตัวไหนกันเนาะนะครับพี่น้อง นั่งอยู่ด้านหลังนะครับแอดนั่งอยู่ด้านหลังนะครับ หลบแดด พอดีเห็นพระธุดงค์นะครับเดินผ่านมา เดี๋ยวรอดูว่าท่านจะทำอะไรแบบไหนนะครับ นู่นนู่นนู่นครับผม โอ้ มาตรการหลวงตาหลวงตามาจากไหนครับมาจากวัดไหนเนาะ ครับมีตัวเลขแนวทางให้บ่บางแก้วเห็นตัวเลขตัวใดบ่ครับ เห็นตัวเลขตัวใดบ่ ตั้งแต่หลักกิโลแล้ววะ ตัวไหนเนาะหลวงตาเนาะไม่บอกเลยเนาะ หลวงตามาจากวัดไหนเนาะครับ
นะ
มาจากวัดไหนครับ มีตัวเลขไหมเนาะ
อำเภอจตุ
อำเภอจตุอำเภอจตุพิมานร้อยเอ็ดบ่ โอ้มามามาที่หลักกิโลเดินทางผ่านมาหรือว่าตั้งใจมาตรงนี้ครับ
ผ่านทางผ่านเลย
โอ้ผ่านมาซื้อบ่
มาเลยครับ
อ๋อเลยมาแวะดูเนาะผ่านมาเห็นโด่งดัง
เออเห็นดังเออ
ข่าวโด่งดังแล้วมั้งก็อยากมาดู
อยากมาดู
ครับเห็นได้ตัวเลขไหมครับผม
นะ
หลวงตาเคยให้แนวทางไหม
เออ
ครับได้ตัวไหนครับหลวงตาได้ตัวไหนครับ
ฮะ
นะ ตัวไหนครับหลวงตา
มีเจ็ดแปดกับสองเจ็ด
มีแปดเจ็ดแปดกับสองเจ็ด เจ็ดแปดกับสองเจ็ด สามตัวเหรอหลวงตา
นะ
ถ้าสามตัวตัวไหนครับ
สามตัวไม่เคยให้หวยสามตัวมีแต่
ไม่เคยให้สามตัว
มีแต่สองตัว
มีแต่สองตัว
เออได้มาจากบ้านไม่ใช่ตัวนี้นะ
ตัวไหนครับมาจากบ้าน
นี่ละ
ตัวไหนครับ
นี่ละสองเจ็ด
สองเจ็ด
มาถูกกับหลักกิโลเหมือนพอดีเลย
อ๋อเจ็ดแปดกับสองเจ็ดไม่ใช่เลขหลวงตามาจากบ้านมาจากวัดหลวงตาเอง
มาตาตั้งแต่
อ๋อหลวงตาเคยให้โชคอยู่เนาะ
สี่งวดซ้อนเลย
โอ้สี่งวดซ้อน
แต่ว่าอาตมาไม่เคยซื้อหวยอีกที
ครับหลวงตาอยู่วัดไหนเนาะผมผมจะไปหาได้ไหม
วัดตำบลป่าสังจตุ
วัดอะไรนะครับ
อยู่บ้านจตุอำเภอจตุ
เออตำบลป่าสัง
ตำบลป่าสัง
อำเภอ
อยู่อำเภอจตุ
อำเภอจตุ
เลยเลยบ้านเปือยไปไหม
ยังยังยัง
ยังไม่ถึง
บ้านเปื่อยคือร้อยเอ็ดเลย
บ้านเปิดคือร้อยเอ็ดเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
บ้านเปื่อยคือร้อยเอ็ดติดร้อยเอ็ดเลย
อืม
แต่จะถึงนี่คือก่อน
สี่งวดซ้อนแล้ว
ถึงว่าซ้อนแล้ว
ที่จะถึงร้อยเอ็ด
หลวงตาให้สี่งวดซ้อนแล้ว
โอ้น่าไปตามเนาะ
อืม
ก่อนจะถึงก่อนจะ
อืม
ขอเบอร์โทรคุณพี่เขียนได้ไหมอยู่ช่วงไหนของ
มามากับหลวงตาไหมครับ
ใช่ค่ะ
มามา
วัดวัดอะไรครับผม
วัดป่าสัง
วัดป่าสัง
วัดป่า
วัดบ้านป่าสัง
วัดป่า
บ้านบ้านอย่างกับป่าสัง
วัดป่าสัง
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 วัดบัดบัดแค้นวัดบัดป่าสังมาน้ำกัน
อืม ครับ บ้านป่าสังวัดป่าบ้านป่าสัง
ตัว
วัดวัดไม่ใช่วัดบ้านป่าสัง
วัดบ้านป่าสังเนาะ นะครับ
วัดป่าสังหลวงปู่โสมอ่ะที่ดังๆไหม
โอ้วัดป่าสังหลวงปู่โสม
ต้องซื้อ
บ้านป่าสังหลวงปู่โสมตำบลอะไรครับ
ตำบลป่าสัง
ตำบลป่าสังอำเภอ
อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ด
อำเภอจตุพิมานร้อยเอ็ดนะครับ
เจ้าคณะอำเภอตาย
อืม
ที่
เมื่อกี้หลวงตาบอกนะครับเข้ามาข้างในได้ไหมครับผมรถมาครับเข้ามาด้านในได้ไหม
ปล่อยเลยบวช
อืม
ปล่อยเลยบวช
เข้ามาด้านในได้ไหม
พ่อเสียแล้ว
เข้ามาเข้ามาด้านในไหมครับเข้ามาด้านในได้ไหม
พ่อพ่อ
หลวงตาจะจุดไหมนี่
ครับ อืมอืม
พ่อตายแล้วปล่อยเลย บวชเลยบวชอีกเลย
จะให้หลวงพ่อจุดบ่ อ๋อ จะให้หลวงพ่อจุดเสียงดวงไหม
ค่ะ
อ๋อจะให้หลวงตาจุดเสียงดวงให้
หลวงตาจะจุดไหมนี่
อืมจุด
จุดเลยเจ๊
เอา
ไม่น่าจุด
เอาให้เอาให้หลวงตาปลุกเสกสักหน่อยได้ไหม
หลวงตาจับให้หน่อย
ให้หลวงตาจับให้หน่อยครับเอา
เอาให้ลาให้ลาไปคนจุดให้ลาคนเดียว
เอานะครับหลวงตาครับ
ตาหมอนมาลุ่นเด้อ อธิษฐานจิต
เอาสาธุครับผม
เอาละจุดเลย
เอาจุดครับผม ขอให้ได้สามตัวขอให้ได้ตรงกับดวงตาบอกเด้อ
หลวงตาบอกตัวไหนนะหลวงพ่อ
หลวงตาบอกไอ้เจ็ดแปดกับสองเจ็ดใช่ไหมครับหลวงตา
ถ้า โยมมาวัดนี่ถ้าถ้าถามมันมาอาตมาจะบอกครั้งเดียวไม่บอก
ไป
อืม
ไม่บอกอีก
ใครจำได้ก็ได้ไม่แน่ก็ได้
เจ็ดแปดกับสองเจ็ดครับ
ไปเลยเขียนที่อยู่หน่อย
ครับ ครับเจ็ดแปดกับสองเจ็ด
เดี๋ยวอยู่มาจะลูก
นะครับผม นะครับตัวเลขของหลวงตาประวัตินะครับผมที่เดินทางมาจาก นะครับอำเภอจตุรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับบอกเจ็ดแปดกับสองเจ็ดนะครับผม นะครับท่านบอกว่าบอกมาแล้วครับสี่งวดซ้อนแล้วนะครับผมสี่งวดซ้อน เดี๋ยวมารอลุ้นเลขทูบกันนะครับว่าจะได้เป็นตัวไหนกันนะครับผม เจ็ดแปดกับสองเจ็ดนะครับผมบอกทีเดียวนะครับบอกทีเดียวไม่บอกอีกนะครับจำได้ก็ได้นะครับหลวงตาบอก เจ็ดแปดกับสองเจ็ดนะครับ
อยู่ตัวนะครับนี่
ร้านสาวได้ถูก ถูกถูกทุกงวดเลย
โอ้ได้ทุกงวดแล้วบ่
เดี๋ยวว่าเพิ่นมีโศกกับหลวงตาส่วนมากการให้หลวงตาเนี่ยเพิ่นให้ประมาณจักโตครับ
เขาจะกระสาม สองตัวละหลายก็มาแล้วบอกเป็นปริศนาจริงนะ
สามโต โอ้เฮาก็มาตีเอาเนาะ
จ้า น้องดาเบอร์หยัง
นี่ครับ
นี่ครับนี่ตัวนี้ โอ้เดี๋ยวผมไปหาเด้อพี่หาเด้อ ผมไปนะครับท่านผู้ชม ครับรอยเต่าโบราณที่อยู่
เลขทูปได้ตัวไหนแล้วครับ
เป็นสองเจ็ดเลย
เก้ามาแล้วจ้ะเนี่ยถูก
เก้านะครับ เลขทูปตัวแรกมาแล้วครับเก้า
ตัวสองในศูนย์หรือเก้ามานำกัน
เราลุ้นเลขทูปว่าจะได้เป็นตัวไหนกัน
ครับเด้อพี่น้องครับ
ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นเลขทูบนะครับของหลวงตาประวัตินะครับผม มาจุดอยู่ที่ศาลตาเซตาจันนะครับตัวแรกเก้าตัวที่สองก็เก้า เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามกันนะครับว่าจะได้เป็นตัวไหนนะครับ นะครับ เอฟ ซี ลุ้นกันนะครับอยากให้เป็นตัวไหน มาแล้วครับไม่แปดก็เก้า ไม่แปดก็ศูนย์ เก้าเก้าแปด เก้าเก้าศูนย์ ลุ้นกันครับหรือว่าจะตองเก้า ลุ้นลุ้นครับ ตัวที่สาม โผล่มาแล้ว มาแล้วครับผมน่าจะเป็นเก้าเก้า หกน่าจะเป็นหก
เก้ากับใช่หก
ถ้าหก
ก็ตัวเดียวกันนี่เนาะ
เก้าหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันอ่ามาแล้วครับ หก เก้าเก้าหกมาแล้ว
แม่น หกกับห้า
หกครับหก เลขทูปของหลวงตาประวัตินะครับได้เก้าเก้าหกนะครับผม เก้าเก้าหกส่วนสองตัวท่านบอก เจ็ดแปดกับสองเจ็ดนะครับหลวงตาประวัติเดินทางมาจากอำเภอ นะครับไม่มืดครับไม่มืด เก้าเก้าหกครับ กับเจ็ดแปดสองเจ็ดนะครับหลวงตาครับให้แนวทางมานะครับ ตานะครับ ท่านบอกเจ็ดแปดกับสองเจ็ด ส่วนเลขทูบนะครับให้ไปจุดขอ ได้เก้าเก้าหก หกกับเก้าตัวเดียวกัน สองตัวตัดเอาเองเด้อนะครับเก้าเก้า เก้าหกได้แค่นี้นะครับ ผมสำหรับแนวทางของหลวงตาประวัตินะครับ ที่เดินทางมาจาก จตุรพัฒน์พิมานนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเจ็ดแปดสองเจ็ด เลขทูป เก้าเก้าหกนะครับผมขอให้ท่านโชคดีนะครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง